พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป2 การงานอาชีพ
การเพาะเมล็ดในแปลงเพาะ การเพาะเมล็ดในแปลงเพาะ เป็นการขยายพันธุ์ที่ต้องการปลูกต้นกล้าจำนวนมาก โดยเตรียมแปลงปลูกให้เหมาะสมกับเมล็ดพืช และต้องมีแสงแดดเพียงพอ น้ำไม่ท่วมขัง แปลงเพาะกล้าโดยทั่วไปมักมีขนาดกว้าง 1 เมตร และยาว 5 เมตร หรือตามความเหมาะสมของพื้นที่ วัสดุอุปกรณ์ 1. แปลงเพาะปลูกขนาด 1 เมตร ยาว 5 เมตร 2. เมล็ดพันธุ์พืช 3. จอบ 4. บัวรดน้ำ มาดูขั้นตอนการเพาะเมล็ดในแปลงเพาะกันนะครับ ขั้นตอนที่ 1 ขุดพลิกหน้าดินตากแดดทิ้งไว้ 1-2 สัปดาห์ เพื่อทำลายเชื้อโรคและศัตรูพืช ขั้นตอนที่ 2 ย่อยดินให้มีขนาดเล็ก ปรับผิวหน้าดินให้เรียบเสมอกัน เพื่อให้เมล็ดที่หว่านตกลงในดินไม่ลึกเกินไป เพื่อป้องกันการงอกช้าหรือไม่งอกเลย ขั้นตอนที่ 3 หว่านเมล็ดให้กระจายทั่วแปลง ไม่ควรหว่านให้แน่นจุดใดจุดหนึ่ง เพราะทำให้ต้นกล้าเบียดกันแน่น ยากต่อการถอนย้าย ขั้นตอนที่ 4 โรยดินบางๆ กลบเมล็ด เพื่อให้เมล็ดได้รับความชุ่มชื้นสม่ำเสมอ ช่วยให้เมล็ดงอกเร็วขึ้น ขั้นตอนที่ 5 รดน้ำด้วยบัวรดน้ำให้ชุ่มตลอดทั้งแปลง ขั้นตอนที่ 6 คลุมด้วยฟางแห้ง หรือทางมะพร้าว เพื่อป้องกันแสงแดดที่อาจเป็นอันตรายต่อเมล็ดที่เริ่มงอก ขั้นตอนที่ 7 รดน้ำเป็นประจำทุกวัน เช้าและเย็น ขั้นตอนที่ 8 เมื่อต้นกล้างอกทั่วแปลงแล้ว จึงนำฟางแห้งหรือทางมะพร้าวออก เพื่อให้ต้นกล้าได้รับแสงแดดมากขึ้น